หนึ่งศูนย์
มันศูนย์หกสามเนาะ
ครับ แล้วก็ศูนย์เก้า
อืม
บันนี้เก้า
แม่นบ่ อ่า
บันนี้ต่อมา
ต่อมาแล้วก็สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
อืม
อ่าล่างสี่สาม
เอ้ยมหาเฮงจำได้
สี่สาม
เออ
เนาะ
เอางวดนี้บานนี้พี่น้องผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
วันนี้ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่น
แต่ไม่ได้สิตัวไม่แน่นอน
วันนี้มาเจอเสี้ยนดังพี่น้อง
หมายถึงว่ามันเป็นเลขอ่าเขาเป็นว่า
เสี้ยนพ่อค้าขาย
เลขคำนวณ
มาครบบนล่าง
ลอตเตอรี่
แม่นแม่นครับ
เพิ่นว่าให้
มาครบบนล่างมาเฮง
เข้า ทุกงวด
แปลว่าให้ให้บนล่างนะครับผม
เนาะ
อื
อื
มมีเลขสี่ตัว
ม อืม
พึ่งพ่อ
งวดงวดที่แล้วนะ
มีเลขสี่ตัวไม่เตี้ย
งวดงวดที่แล้วมันมี
เอาทำให้ดูอ่ะย้อนหลังย้อนหลังเพิ่นสิเฮ็ดย้อนหลังให้
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงพี่น้อง
อ่า
อะไรวะ
เป็นจังได
กระดาษแผ่นใหญ่บ่เอาของใครบ่
บ่บ่แม่นบ่แม่นเรื่องเบอร์ผมมันมันวะ
หืม
เรียงเบอร์
โอ้
มันมันออกก่อน
เรียงเบอร์
พ่อแล้วพี่น้อง
ก่อนที่ว่าอันอัน
อืม
ศูนย์หกสามเนาะ
อ่ะ
เห็นบ่
เอาตัวใดมาแห้งศูนย์หกสาม
มันมันจังหมออก
อ่ะ
เอากับแผ่นใหญ่บ่เอาแผ่นใหญ่บ่
เก้าห้า
โอ้
เอาไว้ลักษณะ
นี่ว่า
นี่นี่แผ่นใหญ่มีดิ เอฟ ซี สิได้เมืองนำ
ขากล่อง
จะได้
อ้าวเดี๋ยวขาก็เอาไปออกคุณเจอที่เด็ดแล้วพี่น้องบาทนี่ปาดโทษปาดโทษเออเออเอาเอาวันที่หนึ่งแม่บาทนี้ใหญ่ๆเลยบาทจักหน่อยที่ใหญ่แผ่นใหญ่
เอาหมวก อืม เออ เอามาเบิ่งกันพี่น้องตามพ่อแล้วบาดนี้
เขาเขาเขาเป็นเอ่อที่มัน
สะพานบุญ
ที่มันหกหกศูนย์หกสามนี่มันออกวันที่เท่าไหร่
โอ้
งวดที่ออกศูนย์หกสามมันจังออกงวดที่แล้วเมื่อกี้น่ะ
ศูนย์หกสามข่อย
วันที่หนึ่ง
จำบ่ได้
ว่าหานันวันที่สิบหก
อันที่แรกเลยมันเป็นมันมันเป็นวันที่หนึ่งเนาะ
อืม
วันที่หนึ่งศูนย์
มันศูนย์หกสามเนาะ
ครับ แล้วก็ศูนย์เก้า
อืม
บันนี้เก้า
แม่นบ่ อ่า
บันนี้ต่อมา
ต่อมาแล้วก็สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
อืม
อ่าล่างสี่สาม
เอ้ยมหาเฮงจำได้
สี่สาม
เออ
เนาะ
เอางวดนี้บานนี้พี่น้อง
บอกผมจะทวนงวดงวดก่อนให้เบิ่ง
ที่โอ้ที่
ว่างวดนี้เปลี่ยนคือบอกตัวนี้
โอ
เออ้มีมีย้อนหลัง
นี่ครับเออมันมันมีมันมีสูตรนะครับผม
เออ
เอองวดหกสามนี่เปลี่ยนคือบอกตัวนี้เท่ากับตั้งหลักสามนะครับ
อืม
เออ
สาม
เมืองได้มันสิลงบ่พี่น้อง
เออ
สี่ห้า
เป็นเลขมาครบบนล่าง
หก เจ็ด แปด
อืม
เก้าศูนย์หนึ่ง
แสดงว่าเราคำนวณดู
อ่า
สามสี่
เจอโดยบังเอิญพี่น้องเจอโดยบังเอิญ
นี่ครับ ผมจะเอาแบบนี้ครับมาคำนวณนี่นี่
อืม
เลขที่มาที่มางวดงวดเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ
อืม
คือวันที่สิบหกบ่
สิบหกครับ
สิบหก
สิบหกเอ่อกุมภาบ่
กุมภา
กุมภา
สิบหกกุมภาหกเจ็ดเด่นสามสี่
อ่า เออ
บอกง่ายๆ
เจ็ดแปด
มีเลขสี่ตัว
ครับ
มีสามมีสี่มีเจ็ดมีแปด
เออ
มันก็เลยมาออกนี่ด้วยครับนี่สี่สามนี่ได้เห็นนะ
เออ
เปิ
ใส่
ดหัว
นี่มันจะออกนี่สามสี่เห็นบ่
โอ้ โอ้
มันจะออกอยู่นี่ละสามสี่สี่สามนะครับห้องซับกันอยู่นี่ละ
คือคือสี่สามมันเป็นล่างเหรอ
มันเป็นรางนี่มันออกตัวนี้มันออก
ลาง
เอาห้องเมืองได้พี่น้องเด้อได้ล่าง
รางนี่เลย
โอ้เจ้าเจ้าเลยเอาเนียนเนียนชุดนี้นี่
แม่นแม่นแม่น แม่นครับแม่น
มีเจ็ดมีแปดมีสามมีสี่
เออส่วนนี้มันเลยบอกน้ำกันได้สามสี่สี่สาม
โอ้
แต่เฮ็ดเต็มสูตรมันมันก็หลายกว่านี้เยอะนี่เฮ็ดแค่ย่อๆซื่อๆก็ก็เขาครับมันก็เขาซ้ำ
ย่อๆกับเขาแล้วสองคู่เขาซ้ำ เอาพี่น้อง
บัดนี้งวดนี้มันก็
แนวทางวันที่
นี่นอนบ่ถ้าเอาเอาห้า
หนึ่ง
อ่า
มานี่เอาตัวนี้
หนึ่งมีหน้าบาทพี่น้อง
จับตาเมืองดีๆพี่น้อง
ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง สาม
อืม
ห้าหกนี่
อืม
นี่ครับภายในสี่ตัวนี้ บัดนี้วันที่หนึ่งมีนา
อ่ะ
หกเจ็ด เด่น ศูนย์ ห้าหกเก้าผมมานะ ส่วนตัวก็คือว่าศูนย์หกหกศูนย์
โอ
โอ้ยแข้นคักแขน
นี่ครับ นี่นะวันนี้วันที่มาเลยล่ะ
สี่ศูนย์หกสี่ศูนย์เก้าก็ได้สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าก็ได้
ศูนย์เก้าก็ได้ครับ ครับแต่ว่าส่วนตัวผมมาแค่ไม่แค่นี้
โอ้แต่ว่าเสี้ยนอันพ่อค้าลอตเตอรี่
แต่มันมันไม่ค่อยผ่านครับสี่ตัวบนล่าง
บนล่างพร้อม
ครับมันจะเป็นบนล่าง
โอ
โอ้ขาแตกขาแตกสิว่าขายดีประเทศน้ำเทศท่าคุณบ่เนี่ย
้ เออ
ตัวนี้เลยแปดผมจะเคยแตกอยู่เพราะมันแตกสงวนไหม
ที่โอ
แตก
โอ้
มันแต้กสงวนไหม
โอ้
โอ้ ตามที่เคยเห็นมามันเขาสวด
ครับเอาอ่อนเอาสินะครับหมายถึงว่าปีหนึ่งเทคนิคผมบ่ผิดจากไหนก็ได้
อ่ะ ที่
ตัวตัวตัวเดียวนี่บ่
อืม บ่ภายในสี่ตัวบ่ผิดจักเทื่อ
บ่ผิดจักเที่ย
ปีหนึ่ง
หนึ่งปีในสี่ตัวแต่จะให้สี่ตัว
บ่เคยผิดจักเทื่อ
โอ้
โอ
บ่ผิด
้
ผมเฮ็ดบางสองปีก็ประมาณผิดประมาณสองเทื่อนี่
อืม
อืม
นั่นมาเมืองดู
ผิดประมาณสองเทื่อ
มัน
อ่า
นี่นี่ส่วนตัวส่วนตัว
เออมึงดูสุดโตมักน้ำเพิ่นบ่
ส่วนตัว อ่า
ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวโคโล
ตัวเดียวโคโลนี่
แขนแขนเลยแหละ
ใช้บางหันงวดบางหัน
โอ้
เนี่ยนี่แล้ว
นี่นี่นี่งวดเมื่อกี้นี่นี่มันได้นี่แม่ไม่นี่มันนี่มามันเด่นมันนี่เห็นบ่
อ่า
มึงพี่น้องหาที่เด็ด
มันบ่ออกสามสี่สี่สามไปดิ
อ่า เพื่อย้อนหลัง
สองคู่เท่านั้นบ่
เออมันมันก็มันก็ซับกัน
มันคือโลกมาก
งวดงวดงวดนี้ได้คู่เดียวบ่
นี่คนที่บอกมันก็ได้หลายคู่แต่ว่าส่วนตัวผมมักตัวคู่นี้ซื่อ
เพิ่นมักเจ้าของผู้เพิ่นสูตรเฮ็ด
มักแค่ตัวนี้ซื่อแต่เลขที่เขาดังเอียงอ่ะอ่าเอียงก็สองที่ว่าเมื่อกี้น่ะที่เอาน่ะ
อันของละตีนบ่
ตัวไหน
นอตตี้นี่นี่นอตตี้ตัวนี้
เก้า
อืม
แต่ผมผมก็บ่มักดอกแต่ว่าก็เลือก
แปดบ่ แม่นบ่
อืม
แม่นเก้าแปดหรือแปดเก้า
เลือกแต่คนมักดอกอืม
แต่แต่
แต่ส่วนตัวมักจังซี่
อืม
อ่า
อืม
อืม
ครับผม
งวดนี้ได้ได้ตัวนี้แม่นบ่
แม่นเลยตัวนี้
โอ้มีศูนย์มีห้ามีหกมีเก้า
ครับแต่มักส่วนตัวเป็นตัวนี้
เออ
ว้าติโถ
โอ้มี
ไทยเอาเกี่ยวไทยเอา
มีโอกาสบนล่าง
บ่อยากครับเดี๋ยวผม ผมจะขอไล่แอปไปก็ได้เดี๋ยว
อืม
อืมนั่นแหละ
ผมผมส่งเขาให้ก็ได้
โอ
ให้ให้ให้
้
ให้ไปไปโพสต์
เออ
อ่ะ
หาสิใส่สายยายังเหรอเฮานี่
<laughs>
อัน เอฟ ซี เพิ่นสิได้ติดตามเห็นตัวจะได้ควักว่าพี่ตัวสิเอิ้น
<laughs> เออ เออเอ
โอ
ถือว่าจักสิเอิ้นว่า
อ
้
จังได
โอ้สูตรพี่นี่เฮ็ด
เอ้า อันเก่าก่อนเอ็ดบอกว่าลอตเตอรี่มาเฮงไงตัว
เฮ็ด เออ เออ
ลอตเตอรี่มาแรงโอ้ซื้อเพิ่น
เออ
หมอลอตเตอรี่มาหาเฮงไงที่
ลอตเตอรี่มาแรง
เอ
ก็ได้เดี๋ยวไหนก็ได้เดี๋ยวแต่
จำซื้อไว้พี่น้องเอ้ย
หรือว่าหรือว่า
อ
เออ
ลอตเตอรี่เอ่อ
เออ
เพิ่นขายลอตเตอรี่พี่น้อง
เนี่ยคนคำนวณที่ก็ได้นะ
เออ
เออคือเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปส่งอันนี้ให้ก็ได้
โอ้แต่ว่าแต่ละงวดนี่
เพิ่นมี
ให้ให้ให้
คำนวณออกมานี่
อืม
เป๊ะเลยแม่นบ่
ให้ไปออก
มีทุกงวดเลยบ่
ได้สักงวดครับผม
ปาดมาติดตาม
บ่ให้ทุกงวด
ได้บ่บางหัน
ฮะ
อืม
สี่สามมาดิ
คนได้เยอะได้
อืม
ผมบ่ได้สี่สามเด้ไปได้บ่ได้เด็กสามตัวอันแปด
สี่สาม อืม
เอ๊ะ
เจ็ดหาเองเป็น
เออ
ห้าแปดเจ็ดนั่นไหม
โอ้
ไปได้สี่พันนะ
โอ้ยสามตัวหน้าสามตัวท้ายน่ะ
แม่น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 
ผู้ใดอยากได้
แม่น
เด็ดเด็ดพี่น้องเนี่ยควักเพิ่นได้มีแนวทาง้ฝากต้อนพร้อมนี่ละ
โอ โอ้เพิ่นเฮ็ดให้คำนวณให้จ้าจ๋าได้พี่น้องเนาะ
เออ
อ่า
ที่แน่ๆมีเลขสี่ตัว
แม่นครับแม่น
มีศูนย์มีห้ามีหกมีเก้า
ครับงวดนี้แหละ
ให้จับแบบใดก็จับไป
งวดนี้แหละ หนึ่งมี
โอ้
อืม
นาแหละ เพราะว่ามันบ่พลาดดอกต้องมาแหละแน่นอน
มันเคยมานำกันบ่
เออ
นี่เลยครับนี่
สี่สาม
นี่ดีนี่ดี
โอ
อืม้
มันออกสี่สามนี่หัวหน้า
สี่สามเออบ่อันสามตัวไหม
ก็แสดงว่าในเลขสี่ตัวนี่มันจะมาน้ำกันบ่
อันมีโอกาสสามตัวแตกบ่
บ่ มันเป็นบางงวด
สามตัวแตกนี่มีโอกาสมานำกันบ่
สามตัวเคยมา
มีครับมี
ที่
มี ซ้ำตัวแตกก็มี
อืม
เออ
ถ้ามันมีเรียกเบอร์แล้วผมจะเรียกให้เบิ่งใหม่ก็ได้
เตี้ยเรียงเบอร์บ่มีแล้ว
โอ้ยจ๋าจ๋าเลยจี
เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ก็ได้เดี๋ยวผมจะจำมา
โอ
เออพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เฮ็ดให้แบบว่ายาวๆจักหน่อย
แม่นแม่น โอ
อืม
เฮ็ด้แบบว่าเบิ่งแล้วมันมัน
ที่เจาะให้เบิ่งเลยจี
เออมันต้องมีเรื่องเบอร์
ก็จอไอ้เบิ่งแล้วมันดูดีแล้วเบิ่งจอไปจอไปมันจะได้แบบเป๊ะๆเลยอัน
อ่า
ให้ว่าคำนั้นมาโดนแล้วบ่นี่
นี้มัน โอ้ มันสิบปีแล้ว
โอ
ป๊าดเสียนเรียก
้
ตะกี้ตะกี้เคยเคยเป็นอาจารย์อาจารย์ส่วนตัวนะบ่บ่คนบ่ได้เอิ้นดอก
พี่ เออ
อ่า
คิดว่าเจ้าเป็นอาจารย์ล่ะให้เลข
อ่า
บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดไปขายซองละ สามพัน อยู่กรุงเทพเนาะ
โอ้ เฮ็ดเด็กซ่องขาย
เอาอีหลีเด้อครับผมบ่ได้เว้าเล่นเด้
ตะกี้เฮ็ดคือหยังนี่เด้อ
ปูมาแล้วเออปูมา
อาจารย์เดียว
ตะกี้ตะกี้เฮ็ดคือหยังตัวเลขซ่อง
ฮะ
เลขซ่องก็เฮ็ดคือหยังนี่
เฮ็ดครับอยู่กรุงเทพ
เออ
เดี๋ยวสมัยหามาเลยมาเลยมาเลยมาหยิบเลยตามสบาย
อยู่ อยู่อยู่อยู่เพชรเกษม
มามามา
เออ
ขึ้นไปอยู่กันครับผมมาจังสิได้เบิ่งกัน
เออมาเลยตามสบายไม่ค่อยสิเฮง
พี่แอดเรากำลังถ่ายให้บ่เนี่ย
เออ
เอออันแล้วได้เขากล้องปั๊บขายดีปั๊บรถเห็นบ่นั่น
ได้ดังเด้ โอ้ย มามามาให้แอดถ่ายให้
เออ
มาเอามามาเบิ่งแม่
มาเบิ่ง
มาเลย
มาเบิ่งเอา
แต่กำลัง
มาเลย
มาเบิ่งเอาเลยพี่พี่
กำลังเฮ็ดให้อยู่เนี่ย
มาเลือกเอาเลยตามสบาย
มาเลย อ่า
กำลังเฮ็ดให้อยู่นี่
เห็นบ่ อัน
บ่ได้บ่ได้อันนั้นหรอกเอามา
มามาเอามาเบิ่งได้
เออที่
เบิ่งเลือกเอาเลย
เอาเรื่องทางน้ำเพิ่นอยู่
ฟันธงฟันหยังก็ว่าไปตัว
เออ
เออ
ผมมันกำลังเจาะสูตรเพิ่นเพิ่นอยู่
เดี๋ยว มื้ออื่นเนี่ยผมสิเฮ็ดให้ละเอียดเลย
อื
ว่าสิเริ่มจักเอาจักสิบคนเนาะ
ม โอ
เต้
้
สามารถย้อนหลังได้สิบงวดพุ่นน่ะ
ได้ได้
เมื่อ
ป้าโท
ผมสิเฮ็ดให้ได้
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ให้แอดเอาไปลงเลย
เข้าใจอยู่
โอ้เอาพี่น้องพ่อไม่เลยเด้อบาดนี้
มาพ่อพอดียังวะ
อ่าเพิ่นเคยเฮ็ด
งวดซ้อนก็ได้
เพิ่นเคยเฮ็ดเลขซ่องพี่น้องแต่สมัยตะกี้พี่น้อง
อันนี้เป็นใบเดียวกับครูนั่นเป็น
สองสามพัน
อ่าซ่องละ
ครู
สามพัน
อื
เนาะ
ม
เพิ่นก็
แบ่งปัน
แบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง
แบ่งปัน
เอฟ ซี
บ่มีค่าใช้จ่ายดอกแบ่งปันไป
เอออุดหนุนเพิ่นได้พี่น้องอุดหนุนเพิ่นได้
อ่า อื
สายบุญก็จังสิเพียบคือกัน
ม ที่แน่ๆส่วนตัวเพิ่นนี่เห็นว่าพี่น้องนี่นี่นี่งวดนี้แต่ว่าเลขสี่ตัว
เออ อืม
นี่ ใบเท่าไหร่จ้ะนี่
เนาะเลขสี่ตัว
นี่เป็นครูสองร้อยเศร้า
มีศูนย์มีห้ามีมีหกมีเก้า
จะบังคับว่าส่งกันหลายหลายครูเลย
อ่า
เดี๋ยว
มีศูนย์มีห้ามีหกพี่น้องอยาก
รู้ๆเพิ่น ดึงแล้วครับ
อยากวิ่นอยู่นี่ก็วิ่นเอา
มันออกตัวเลยบ่ออกเขาจังจังว่างไว้นี่
อืม
เออ
เออนั่นแหละตกกลับมัน
เนาะ ศูนย์หกศูนย์ห้าศูนย์เก้า
อืม
แต่ว่าส่วนตัวเพิ่นนี่เสี้ยนเพิ่นเพิ่นให้ศูนย์หกหกศูนย์
โอ้ยวงลงไปยังไงมาเอง
อ่าศูนย์หกหกศูนย์
เดี๋ยวเบิ่นผมจะให้ให้ให้ชัดเจนกว่านี้
อ่า
โอ
เนาะ
อ้ืม
ได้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 
ผมสินั่งเอาโต๊ะมันนั่งเฮ็ดเลยนะ
โอ้
เฮ็ดแบบว่า สิบงวดซ้อนจังซี่นะ
อ่า
สิบงวดซ้อน
นี่พี่น้องแขนแขน
อ่า อืม
สิบงวดซ้อน
โอ
ขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ
้ อ่า เอาบรรยากาศบรรยากาศ
แล้วก็เอาพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาไหม
บรรยากาศพี่น้อง
อ่า
เออพรุ่งนี้ก็มาอย่าลืมมานะคะ
อืม
มาบ่
พรุ่งนี้มี
ก็ก็ผู้อื่นมากเลย
อืม
เห็นไหม
ตอนเหมือนเลยมันแล่นยังบ่ฮอด
แขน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 พี่น้อง
นี่พี่น้องมีเลขสี่ตัว
มันกำลังมา
เลขสี่ตัว
พ่อค้าลอตเตอรี่
กำลังเดินทาง
อ่า
มีศูนย์มีห้ามีหกพอง่ายๆมี
แต่พรุ่งนี้มาถึงตอนเช้า
อ่า
ศูนย์
ครับ
มีห้า
อ่า
มีหก
อืม
มีเก้าไผสิมักแบบใดก็ตามแต่ว่าเส้นเพิ่นจับมาจังซี่
อ่า
ครับผม
นี่
อ่า
เริ่ม
คือตรงนี้
อืม นี่ นะเปิดตัวไหม
อ่า
โชคดีนะครับ
โอ้ย ขายดีบ่บ่นี่แค่กำลังจับกล่องซื้อแตกตึมอยู่ข้างหลังอยู่โอ
อ่า <laughs>
้
สาธุแม่เนาะ
เออ นั่นแหละ
เออ
ให้เฮงให้ปัง
อ่า
ศูนย์หกส่วนส่วนตัวเพิ่นส่วนตัวเพิ่นส่วนตัวส่วนตัว
เอาส่วนตัวเพิ่น ส่วนตัวพ่อค้า
อันนี้เป็นส่วนตัวผม
พ่อค้า เออบอก เอฟ ซีเพิ่นไหม
มีศูนย์กับหก
มีศูนย์กับหก
เออ
ซื้อใส่ศูนย์กับหกมักมักหก
อะไรก็ได้ขอให้มีหก
โอ้
เออโอ้
กำลังเป็นคอนเทนต์กำลังเป็นคอนเทนต์
เออ
ขอให้มีหกมีศูนย์อ๋อ
เออ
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 อะไรซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีหก
เออ
มีหกกับมีศูนย์
เออ
เพราะว่าเป็นบนล่างเด้
มีหกตัวเดียวบ่ได้เงินเด้อติ
บอกครับไม่ต้องมีหกกับศูนย์
เออมันต้องมี
เอาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี
ซื้อไปใส่หกกับศูนย์โลด
เออ
ขอให้มีหก
หกก็ต้องแลนอย่างเดียว
เออหกกับศูนย์หลังวันนี้จะบนล่าง
เออเออ
อยากได้หกอยาก
กับบอกบนเนี่ย
เออ
ได้เก้าเก้าแล้วเพื่อเอาไปแล้วเนาะ
เออผู้
เออ
พรุ่งนี้ค่อยเอาครับ
ใดเราไปท่านมีผู้ใดเอายี่
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
พรุ่งนี้ค่อยเอา
ว่าท่านได้ยิบอยู่พี่ของแอดมินเจ็บอยู่ทางพี่
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
พรุ่งนี้ค่อยเอาพรุ่งนี้ค่อยเอาได้แน่นอน
ขอให้เฮงๆปังๆครับผม
อ่า